การแข่งขันบาส NBA ครับหรือว่า NBA บาสถ้วยได้แบบอย่างมากับกีฬาฟุตบอลในช่วงที่แข่งขันแบบมีถ้วยแบบคล้ายๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอดัมซิลเวอร์ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมา อยากให้บาส NBA มีการแข่งขันแยกออกไปที่แบบแข่งขันแบบรับถ้วย เป็นในหนึ่งปีจะมีรายการแข่งขัน NBA ฤดูกาลปกติ แล้วก็ NBA Cup และปีนี้ก็เป็นปีที่ สาม แล้วที่ NBA Cup ถือกำเนิดขึ้นมา ครั้งแรกถ้าใครจำได้ เป็นทางด้าน แอล เอ Lakers เอาชนะ Indiana Pacers ไปในครั้งแรก ส่วนครั้งที่ สอง เป็น Milwaukee Bucks เอาชนะ โอ เค ซี ได้ เก้าสิบเจ็ด ต่อ แปดสิบเอ็ด แต้มในปีที่ผ่านมา มาในปีนี้คู่ชิงเป็นทางด้านสเปอร์เจอนิวยอร์กนิกก่อนที่เราจะไปทำการพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางบาสเกตบอล NBA ครับนัดชิงชนะเลิศที่มีเงินเดิมพันคนละ ห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์แจกทุกคนนะครับ แจกทุกคนเลย ไม่ใช่ว่าเอา ห้า ล้านแล้วมากระจายมาเกลี่ยกันให้นักกีฬาภายในทีมไม่ใช่ แต่นี่คือให้เป็นรายบุคคลเลยสำหรับผลงานเมื่อเช้าที่ผ่านมานะก็สเต็ปอาจจะยังไม่แตกแต่ตัวเน้นที่ให้ไปก็ยังคงสดชื่นกันนะครับ เมื่อเช้านี้ได้ over score ฮูสตันร็อกเก็ตกับเดนเวอร์นักเก็ตได้ช่วงต่อเวลาพิเศษสามารถเกิน rate ที่ตั้งมาได้ ให้ไป สาม คู่นะครับ คู่ over score เดนเวอร์เนี่ย ดูท่าทางจะไม่รอดซะมากกว่า แต่สุดท้ายรอดแบบปาฏิหาริย์และอีกหนึ่งคู่ที่ให้ไปนะครับ เป็นบอสตันเซลติกนำมา quarter หนึ่ง quarter สองเหมือนจะดีนะครับนำห่างสูงสุด แปด คะแนนสุดท้ายครับ quarter สี่มาพัง quarter เดียวถือกับเละเลย และอีกหนึ่งคู่นะครับเดอะลาสแมฟเวริกเองเนี่ย ในช่วง สาม นาทีท้ายยังนำอยู่ แปด แต้มทำไปทำมามาโดนนำเฉยในช่วงท้ายเกม ก่อนที่จะมาตีเสมอได้ แล้วก็ต่อเวลา แล้วก็แพ้ไปในช่วงต่อเวลา บาสทำท่าจะดูใสๆแต่สุดท้ายกลับมาโดน ไอ้บาสที่น่าจะโดนสุดท้ายกลับมาได้ นี่นะครับคือเสน่ห์ของบาสเกตบอล เราไม่สามารถที่จะไว้ใจอะไรได้เลย จนมาสู่ช่วงเข้าสู่ช่วง สอง นาทีท้าย เราจะเห็นหน้าเห็นหลังกันนะเวลานั้น ไอ้พวกที่นำสิบกว่าแต้มก็กลับมาแพ้ก็มีไอ้พวกที่นำนำอยู่กลับมาโดนก็มีนี่คือเสน่ห์บาสเกตบอล และสำหรับใครนะครับที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าด้านหน้าช่อง อยากจะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในครอบครัวอยู่ ทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์ หรือใต้คอมเมนต์ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆในแต่ละวันใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าครอบครัวครับมาเริ่มกันเลยครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์บาส NBA ครับนัดชิงชนะเลิศ ผมจะพูดถึงทางด้านนิวยอร์กนิกก่อนแล้วกัน ต้องบอกว่านิวยอร์กนิกเองเนี่ยเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ด้วยการที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยระคายผิวเท่าไหร่ครับในการเอาชนะในแต่ละทีมในรอบแปดเนี่ยเอาชนะโตโตแรปเตอร์ได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยหนึ่งและมาสู่รอบชิงชนะเลิศของสายตัวเองนะก็เอาชนะออโดเมจิกไปได้แบบสบายๆอีกหนึ่งเกมครับหนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบหันมาดูทางด้านสเปอร์กันบ้างทีมนี้ต้องบอกว่า big surprise ในการเข้าชิงชนะเลิศในปีนี้เอามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบแปดทีมเนี่ยพวกเขาผ่าน แอล เอ Lakers มาได้เอาชนะด้วยความห่างหนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าและแมตช์ล่าสุดครับที่เอาชนะ โอ เค ซี เอาชนะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยเก้าเป็นอะไรที่สูสีเป็นอะไรที่สนุกมากในเกมวันนั้นต้องบอกว่าความเข้มข้นของสเปอร์เนี่ยดูจะเข้มข้นกว่าผ่านทั้ง โอ เค ซี ผ่านทั้ง แอล เอ Lakers ส่วนในทางด้านนิวยอร์กนิกเองครับผ่านแบบผ่านแบบกระจุมกระจิ๋มผ่านแบบเบาๆมาชนะแรปเตอร์ชนะเมจิกนะครับที่ทีมไม่ครบด้วยโอเคแหละวันนี้นะถ้าจะพูดถึงเรื่องพละกำลังนิวยอร์กนิกเองมีเหนือกว่าทางด้านสเปอร์แน่นอนเพราะว่าสเปอร์ทั้งบททั้งวี่กับ โอ เค ซี มาในช่วงเกมที่ผ่านมาส่วนทางด้านนิวยอร์กนิกเองเนี่ยเล่นแบบสบายๆยังไงก็ชนะส่งสำรองลงและอายุอานามของนักกีฬาของนิวยอร์กนิกนะเวลานี้ถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลหรือว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยก็อยู่ในช่วง peak ของอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นทาวแอนโทนีทาวสามสิบจาเลนบันสันยี่สิบแปด โอ จี อานูโนบี้ยี่สิบแปดหันมาดูทางด้านสเปอร์กันบ้างนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทีมนี้เป็นทีมพลังหนุ่มวัยรุ่นอย่างแท้จริงวิกเตอร์เวนวันยาม่านะครับยี่สิบเอ็ดปีสเตฟานแคสเซลยี่สิบเอ็ดปีดีรอนฮาร์เปอร์ดับอันดับสองในฤดูกาลนี้สิบเก้าปีและหัวใจสำคัญของทีมอย่างดีอารอนฟ็อกซ์กำลังอยู่ในช่วงอายุอานามที่กำลังสวยสดเลยยี่สิบเจ็ดปีทีมนี้นะครับจะมีผู้เล่นอายุเกินสามสิบปีแค่ สองคนนะครับที่ได้ลงสนามอยู่บ้างอย่างแฮร์ริสันบาร์นกับลุคเคนนาร์ดเอาละวันนี้นะครับ rate ที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางด้านนิวยอร์กนิกณเวลานี้กระแสอยู่ที่ทางด้านนิวยอร์กนิกครับ สามจุดห้า กับ สาม คะแนนไผ่ทรีพ้อยต์มองว่าวันนี้ครับเป็นบาสนัดชิงชนะเลิศน่าจะสู้กันอย่างสนุก วันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์ขอเชียร์บาสทีมอย่างซานอันโตนิโอสเปอร์รอไปที่ สามจุดห้า เชื่อเหลือเกินว่าเด็กๆของสเปอร์ โค้ชก็ยังเด็กอีกมิตจอห์นสันโชว์กลิ่นออกมาแล้วครับในเกมล่าสุดวันนี้เจอโค้ชอย่างไมค์บาวที่เคยอยู่กับทีมที่คว้าแชมป์ได้ครับอย่าง Golden State Warriors เป็นมือขวาของสตีฟเคอร์มาวันนี้น่าจะสนุกแน่นอนในรอบ แปดโมงครึ่งจัดหนักจัดเต็มที่ทางด้านซานอันโตนิโอสเปอร์ได้เลยครับมาครับบาส NBA ครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ที่ไผ่ทรีพ้อยต์แนะนำให้สมาชิกหน้าช่องหรือสมาชิกในครอบครัวนะครับวันนี้ให้ลองซานอันโตนิโอสเปอร์ยาวๆทั้งเกม ลองที่ สามจุดห้า การันตีความสดชื่นอย่างแน่นอน ตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี วันนี้อยู่ทางด้านสเปอร์ได้เลยครับ ใครฟังมาถึงคลิปตรงนี้แล้ว ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ ใครที่ตามไผ่ทรีพ้อยต์ในวันนี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีกับหนึ่งคู่ที่ผมเลือกให้ในวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ